ปราง กัญญ์ณรัณทำอึ้งอีกรอบหลังใส่ชุดเจ้าสาวชุดนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่แจ้งเกิดโด่งดังแบบสุดๆกับบทบาทของแม่หญิงจันวาดสำหรับปราง กัญญ์ณรัณที่เรียกได้ว่านับตั้งแต่กลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเธอก็ได้กลายเป็นที่รู้จักและเป็นไอดอลเรื่องหุ่นเซ็กซี่ให้กับสาวชาวไทยหลายๆคนเลยล่ะค่ะและอีกหนึ่งเรื่องที่รับบทบาทเป็นนางเอกสาวเต็มตัวทำให้เธอแจ้งเกิดอีกหนึ่งเรื่องเพราะแฟนๆติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะแถมกระแสยังแรงมาถึงปัจจุบันอีกด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดบรรดาแฟนคลับก็ได้เห็นความสวยงามของสาวปรางอีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อสาวปรางนั้นนะคะได้แต่งตัวในชุดเจ้าสาวสีขาวฟูฟ่องเลยค่ะพร้อมกับแต่งหน้าทำผมแบบจัดเต็มงานนี้สวยสะกดตาแบบสุดๆแถมยังดูมีออร่าจับอีกด้วยล่ะค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ